โอ้อย่างนี้เนาะ
สวัสดีครับทุกท่าน
มัน
รับประทานอาหารด้วยกันนะครับผม
ของค่อยเด้อพี่เอกต้องย้ายอันเนี้ย
หาทางเปิดอยู่ตั้งนาน
ได้ได้ อ่ะเอาเลยเอาเลย เดี๋ยวพี่จัดการเอง
อันละสองร้อยเด้อ
กินข้าวด้วยกันนะครับทุกท่าน
ไง
แซ่บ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 วันนี้ก็
อร่อยไหม พอได้อยู่เนาะ
กลับไปแล้วหนึ่ง
ถ้าไม่หิวจริง
เรียกกันไป
ครอบครัวนะ
พี่บ่าวไม่กินนะเนี่ย
แล้วนะคะ
ฮะตัว
ไหนลอง อันนี้ฝีมือใครเนี่ยน้องปอนบอก
เนี่ย
เอาเนาะ
ว้าวชิมก่อน เดี๋ยวรอบนี้จะพูดความจริงนะ
อืมปกติก็ความจริงทุกรอบแหละ
อืม
ตอนแรกบอกว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ของน้องปอนเลยเหรอ
เนาะ
พอชิมบาไปของน้องปอนแล้วกันนี่
เหรอ
อืม
รู้เอาบากระทินเนี่ย
ถ้าตายก็ต้องตายด้วยกันนะกินด้วยกัน รสชาติเนี่ย
ถ้าไปถึงก็ไม่ไปนั่งกินเขา
เออ
มี FC
กินกิน
มา
ไปไป
พี่ปุ้ยเอาอันนี้ลงแล้วก็นั่งนี่
อืม
นี่เอามานั่งนี่อันนี้นะ
อืม
มี FC คอมเมนต์มาเยอะอยู่
อืมว่านี่
นะพี่บ่าว
ฮะ
มี FC คอมเมนต์มาเยอะอยู่ว่า
ไป
เราเนี่ยบูลลี่น้องปอน
ใช่
เอารอบนี้พูดความจริงพี่บ่าว
อืม
อืมเดี๋ยวไปพูดความจริงดีกว่า
เป็นไงรสชาติ ได้เรื่องไหม
อ้าวนี่เผื่อใครอยากกินนะ
อือฮะ
ฮะ
อ่ะ
สวัสดีค่
อืม
กระถิน
ะ
ใครอยากกินกระถิน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยผัดกะเพราเหรอ
ผัด
อืมเออ
อืมกะเพราตับ
กะเพราตับเครื่องในไก่
เออ
ตับอย่างเดียวเลย
อืม
ตัดอย่างเดียวเลย
อืม
เหรอ
ข้าวข้าวข้าวมุ้ยไม่ใครเอ๊ะ
อืม
ฮะ
อ๋อ
อันนี้จานจานอันนี้
พี่ปุ้ยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเขาเอาน้ำกันนะ
เดี๋ยว ขอชมน้องปอนก่อนนิดนึงเนาะ
กินก่อนก็ได้พี่ปุ้ย
แต่ข้าวอร่อยมากเลยนี่
ก็คือ
บ่
เออ
หิวกันหรือเปล่าเลยบอกว่าอร่อย
อย่าพูดมากเพราะอร่อยคืออร่อย
ก็คือ
แล้ว
เอออย่าไปพูดเยอะ
เออ เออพูดเยอะเจ็บคอ
จะเอาไง เอออร่อยก็คืออร่อย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
โอ้อย่างนั้นเลยเหรอพี่เบา
อืม
Channel เกิดอะไรขึ้นกลางวงข้าว
อืม
เอา
น้องเอ้ย
แล้วสุด
แกงเสื้อม่วงกับ
บอกว่าอร่อยบอกว่าอร่อยบอกว่า
เอา
หิวหิวอีก
วันนี้แกงเสื้อม่วงอะ
ฆ่ากันแล้ว
อืม ในที่สุดพี่บ่าวก็ปากแข็งตั้งนานนะดี
อืม
อืม
ยอมพูดแล้วตำถั่วของใคร
ของหนู
อืม
น้องปอนหมดเลย
ให้ยืดหน่อยดิ
เอาเลย
อืม
อย่ากินเยอะนะ
อ้าม
มันเปรี้ยวเผื่อใครท้องไม่ดี
เอา ตาทำไมขาเจ้าเป็นอย่างนั้น
อืม
หืม
ไปเลย
บีแข้งบีแข้ง
โอ้
ไป
วายุผมไม่อยากพูดเท่าไหร่นะ
นะกินเลย
พูดแล้วมัน มันเสียศักดิ์ศรี
เดี๋ยว
ใช่
ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้นะ
อืม
ผมพยายามจะไม่ชมไอ้ปอนทำกับข้าวอร่อยนะสิ
อะไรจริง
มันมันมัน
ไม่ต้องชมก็ได้
มันเสียศักดิ์ศรีชมหน่อยนึงก็ได้อะเดี๋ยวเสียกำลังใจ
เหรอ
ไร
อืมโอ้
อืมเย็นจังเลย
อืม
อืม
ทำแบบเร่งรีบอะเนี่ย
ฮะ
โอ้ย
รถเจ้ามาจอดทำเลย
ดูแล้ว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 
เออ
อืม
ใช่
เดี๋ยวพูดเยอะ เดี๋ยวพี่บ่าวไม่ได้นะ
ดูว่าอะไรอ่ะ
อืมอย่าไป
อืม
คิดว่าตัวเองขนาดนั้น
อืม
เด้อ
บอกเชื่อเหรอ
อืม
ว้าว
หนูก็ใส่ใส่ไปงั้นแหละ
ตอนแรกบอกว่าจะทำน้ำปอนยังไม่รู้เข้ามาเลยนะ
มีอะไรก็ใส่หมดเลย
พอว่าอร่อยหน่อยเราเริ่มน้ำปอนเริ่มมาแล้วครับนี่
เอาแม่กินข้าว
งั้นก็
เอานี่เอาดิก็จะบ้านที่ลบกี่เหรอ
ไปเรียนครอกันเหรอ
อืม
จะเอ็กเรายายเนาะ
เยอะปากอย่างมือเลยปาก
บื้นนะอะไรประสูตรบาย
เอิร์ธเข้ามา
อะไรพอคุยบาย
เฮ้ย ไปหาเฮ้ย
อืม
ไปเลย
บายวันนี้
ไปหาน้ำเย็นๆไหมกินหน่อยดิ
น้ำเย็นๆมากระแทกปากเลยที่ไป
แก้วละพันเด้อขอบอกไว้ก่อน
ฉันเขี่ยไปตรงกลางหน่อยใช่ไหมเขี่ยกับข้าวไปไว้ตรงกลาง
ตาแก้วละพันนะ
อ่า ถูกต้อง
ข้าวติดคอแล้วเนี่ย
ตา ให้หรือเปล่าแก้วละพัน
เกี๊ยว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 ดอก
ยอมข้าวติดคอตายดีกว่าแกละพัน
เกี๊ยวเกี๊ยวดอก
หืม
ตาต้องจ่ายมานะ
มาลุกขึ้นมา
อ้าว พี่ตาลไป
อ้าว
นั่ง
ไหนมา
นั่งกับพี่เอิร์ธ
นู่นนู่นไปแทนที่พี่เขาเลย
อืม
อ่า
อ้าวจานจานจาน
อ่ะจาน
ได้เร็วเร็วได้เร็วโอ้หมดแล้วเนี่ยโอ้แต่เร็ว
ของของดีหมดแล้วนี่
โอ้ลืมไหนแล้วเว้ย
เออ
โอ้ไปไหนมาโอ้แต่เร็ว
อ้าวอืม
เอาไปพอแล้วพอแล้ว
อ่ะ
อ้าวเอาถึงหรือเปล่า
เอาไปกับตันดีกว่า
ตักไปเลยตักไปเลย
ว้ายไปไหนมา
เอาไปกลางเลยเอากลางเลยถึงหรือเปล่าเออ
ฮะ ไปไหนมาเมื่อกี้เนี่ย
กินไข่
ไปไหนมา
อาบน้ำ
อ่า
เดี๋ยว
น้ำอยู่ตรงนี้พี่เอิร์ธ
อืม
เอา
เดี๋ยวหิวเรียนแล้ว
เก็บเตี้ยวอยู่นี่
เรียนน้ำอ่ะ
อืม
นึกภาพตอนนั้นฉันก็มีน้ำตา
ไอตอนสังเกตดูไม่กินของตัวเองเลยมัน
อืม
หืม
กินอยู่
แปลกๆอ่ะ เฮ้ยหรือเปล่า
นะ
ตอนนั้นไม่กินฝีมือตัวเองเลย
กินดิไม่กินได้ไง
เหรอ
มันใส่ใส่ยาไนหรือเปล่าเนี่ย
ล่าสุดเกิดการกลัว
ต้องถาม FC ที่ดูคลิปนะว่าใส่อะไรบ้าง
เดี๋ยวครับสวัสดีครับ
ตัน
กัปตันอร่อยไหม
นี่ไงไข่เนี่ย ฮะ
อร่อยไหม อร่อยไหม
เอาหรือเปล่าประเดเอาให้นี่ไข่นี่อะ
อ้าว
อืมเอาใส่ใส่
กินเถอะประเดทำเองอร่อยนะ
หมูไหม
อืม
เอา
เอานี่
มันซึม
หมูไหม
เอานี่หมูนี่เหลือเท่านี้นี่
อืม
กับตันซึมเลย
ประเดทำเองอ่ะ
อืม
จะไปนอนปะไปนอนซะเจ้าวิน
อืม
วันนี้พักงาน
อ่ะ
ล่าสุดพี่เอกบอกว่า
โง่วินเดินดึงให้ตุยดม
ปวดหัวหนักมาก FC
อืม
กินแล้ว
อย่าไขมันนะลึมันมาดัง
ไขมันหลายเนาะ
เออ
ความดันบ่วะ
เบาหวาน
ลองกินเบิ้งนะตามตะไคร้หูมือหนนะ
รับรอง
จ้างกับบูวิน
กดตาย
รวย ติดตามตะไคร้ทุกวัน
ไม่ไหวอ่ะ
ที่ปวดหัวเนี่ยดีไปพักผ่อนพักผ่อน
นะคะ
ครับไม่เลย
เดี๋ยวนี้ก็เหลืออีกนิดเดียวฉาบเสร็จก็แยกย้ายกลับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้หยุดงานพักงาน
ฮะพรุ่งนี้เผยบอก
เผย
พี่บ่าวเอ้ยพี่เอกสั่งว่า
พรุ่งนี้พี่เอกจะหยุดงานบอก
พักผ่อนกันหน่อย ทีมงานทุกคน
ให้มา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 พูดตรงนี้หน่อย
น้ำน้ำ
ครับผม
มายังไง
ก็พรุ่งนี้แหละ พักผ่อนกัน
พรุ่งนี้นะ
อืม
เอ๊
วันอาทิตย์ด้วยไม่ใช่เหรอ่ะพักผ่อนกัน
อ่า อ่ากัปตันกัปตันมาไหมพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันอะไร
ไม่ไม่
อ่าถ้างั้นกัปตันกัปตันกลับบ้านหาลูกเนาะ
อืมอืม
ก็ถือโอกาส
อ่า
พักผ่อนไปตัว
พัก
พักผ่อนกันเลย
คือพี่กัปตันน่ะแกบอกว่า แกต้องไปเตรียมของให้ลูก
อ่า
เออ
เพื่อที่จะไปโรงเรียนด้วย
ในน้ำก่อนวะ
อ่า อันนี้ก็ โอเค
ตามกินข้าวบ่หมดเหรอ
ทุกคนว่าไงอะ
นั่นเป็นนะฮะ
ทุกคนว่าไงล่ะ
เอาที่เจ้าของบ้านสะดวกถ้าเจ้าของบ้านไม่สบายเราก็พัก
ไม่
อืม
ไม่ใช่ มันก็ทำกันหลาย ๆ วันแล้วยังไม่ได้หยุดไม่ได้พักก็พักกัน
อืม เนี่ย
ถือโอกาสพักผ่อนกัน
พี่บ่าวว่าไงพรุ่งนี้พักอ่ะ
แล้วที่เดียว
อ่าพี่บ่าวว่าดี
พอดีเลยพี่กาบัง
พี่บ่าวว่าดี
อ่า ฮะ
ได้มันยังแบบ
บ่าวโซ่ได้ได้ทุกอย่างอืม
บ่าวโซได้ทุกอย่าง อืม
อ่า
ก็เป็นว่าประกาศพรุ่งนี้
อืม
ปิดกิจการ
อืม
นะ
ฮะ
เปิดเปิด
ทำงาน
เอาเหรอ
เปิดไหมร้านค้า
เปิดเปิดพักผ่อน
อ๋อ
พรุ่งนี้ สั่งหยุดงาน
อืม
ไม่ใช่ไข่นะ
เห็นทำกันหลายวันแล้วไง น่าจะเกรงใจหรือเปล่าไม่กล้าหยุดผมก็
อืม ก็เลยถือโอกาสนี้เลย
อืม
อืมไปเดี๋ยวค่ะ
กลัวทุกคนว่าเออ
ขยับไปเนี่ย
ปกติเราหยุดวันพระใหญ่ใช่ไหม
นี่ของใครเนี่ยลูกมาแล้ว
ใช่ ก็ประมาณนี้
ขยับมา
ไม่ถือ อืม
อืม
แล้ววันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็อยู่ครอบครัวทำเมาะๆแม่ๆไป แล้วแต่
อืม
ก็ประมาณนี้แหละทุกท่านผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ก็ดูที่ของเราไม่ใช่ห้าสิบ
โอ้พรุ่งนี้.